เทพพิชิตศึก ตอนประกายกระบี่คลุมห้อง นางเซียนดอกบัวพอฟังปึงซองงี้ให้นางจู่โจมกระบี่ก่อน จึงกล่าว กงจื้อเป็นอาคันตุกะย่อมต้องให้ท่านลงมือก่อน ปึงซองงี้ยิ้มอย่างสง่างามกล่าวว่าข้าพเจ้าเป็นลูกผู้ชายชาตรีไหนเลยชิงลงมือก่อนได้โกเนียเชิญเถอะ นางเซียนดอกบัวนับแต่เห็นปึงซองงี้นั่งพริมตาโคจรพลังกลับไม่หวั่นไหวต่อเสน่ห์ความงามของนางทราบว่าบุรุษหนุ่มเบื้องหน้าไม่ใช่ชนชั้นธรรมดาเห็นปึงซองงี้ยืนกรานให้นางลงมือก่อนก็ไม่บ่ายเบี่ยงปฏิเสธกล่าวว่า อย่างนั้นขอล่วงเกินยกกระบี่เสือกแทงมายังทรวงอกปึงซองงี้ยกกระบี่ปัดป่ายปากกล่าวว่าโกเนียไม่ต้องเกรงใจข้าเจ้ามีเจตนารับการแนะนำสั่งสอนท่านก็ไม่ต้องซุกงามวิชาแล้ว หลังจากปัดป่ายกระบี่ก็ฟาดฟันกระบี่ตีโต้ไปสามกระบวนท่าสามกระบวนท่านี้แม้รวดเร็วแต่ไม่ใช่กระบวนท่าสยบศัตรู เจตนาของปึงซองงี้เพียงคุก เพียงคิดคุกคามหนาวทุ่มเทอย่างสุดเรี่ยวแรง นางเสียงดอกบัวถูกสามกระบี่ไหวลุกไล่ถอยไปสามก้าว เมื่อเป็นเช่นนี้จึงกระตุ้นความคิดเอาใจของนางขึ้นไม่แยแสสนใจว่าบุรุษหนุ่มเบื้องหน้าเป็นชายในฝันวางคิ้วปรากฏแววอำมหิตวูบขึ้นตัวเสียงเจ้ยแจ้วเพลงกระบี่อันยอดเยี่ยมในเสียงตวาดทะลวงแทงออกห้ากระบี่เห็นกระบี่วูบวาบแวววับ ระดับความเร็วของห้ากระบี่นี้หาเป็นรองสามกระบี่ของปึงซองยีเมื่อครู่ไม่ ปึงซองยีสะท้านใจเล็กน้อยคำนึงในใจเพลงกระบี่สุรางอสูรร้ายกาจเหนือธรรมดาจริงๆ ขณะครุ่นคิดขวางกระบี่ด้วยท่าหุ้นตวนบูสัวเมฆตัดภูเขาบูสัวสาดประกายเป็นเงากระบี่เต็มท้องฟ้าปิดสกัดท่ากระบี่ของนางเซียนดอกบัวไว้อย่างสิ้นเชิงกระบวนท่านี้ใช้ในจังหวะเวลาพอดีเป็นที่สุดอันเซียวเพียถึงกับโห่ร้องชมเชยว่า กระบวนท่าเมฆตัดภูเขาบูสัวอันยอดเยี่ยมปึงซองนี้พอฝากเสียงร้องของนางฉุกคิดขึ้นเราคิดศึกษาเพลงกระบี่ของสุรางอสูรไม่ควรตีโต้อย่างสุดเรี่ยวแรงพอได้คิดออมร้างย้างฝีมือไม่ทุ่มเทใช้ออกอย่างเต็มที่ เมื่อเป็นเช่นนี้ย่อมให้ความสะดวกแก่นางเซียนดอกบัวไม่น้อยเห็นเพลงกระบี่ของนางคล่องแคล่วปราดเปรียวดุจหงเหินทุกกระบวนท่าล้วนจู่โจมโหมรุก เหลียวดูปึงซองนี้ในสิบกระบวนท่ากลับมีอยู่เก้ากระบวนท่าที่จี้ถึงก็หยุดยั้งทั้งที่สามารถกระแทกกระบี่ฝ่ายตรงข้ามปลิวกระเด็นแต่กระบี่ทั้งสองเล่มไม่ทันปะทะกันก็ร้างกระบี่เปลี่ยนกระบวนท่าจากรุกเป็นต้านรับผ่านไปยี่สิบกระบวนท่ามิว่าผู้ใดก็ไม่อาจชิงเป็นฝ่ายมีเปรียบอันเซียวเพียสงสัยใจเบาเบาๆส่งเหลาปึงเฮียเป็นอย่างไรแล้วทุกกระบวนท่าจะไหนเฉยช้าเช่นนั้น มือปีศาจทะเลสายก็ดูไม่ออกใส่หน้ากล่าวว่า เราก็ไม่เข้าใจ อันเซียวพีร้อนรุ่มใจขึ้นมาเข้าใจว่าปึงซองนี้หลงเล่ห์กลอันใดของนางเซียนดอกบัวไม่อาจทุ่มเทฝีมืออย่างเต็มที่ดังนั้นบิดกายหมายถลางเข้าช่วยเหลือปึงซองนี้ มือปีศาจทะเลทรายจะอย่างไรหนักแน่นเยือกเย็นกว่าอันเซียวเพียพอเห็นเช่นนั้นจุดรั้งนางไว้กล่าวเบาๆน้องเราไม่อาจหุนหันวู่วาม อันเซียวเพียขมวดคิ้วกล่าวว่าทรงเหลาหรือท่านดูไม่ออกว่าเรี่ยวแรงปึงเฮียไม่ปฏิปต่อแล้ว ในความเห็นของเราน้องแซ่ปึงไม่อาจบรรลุถึงขั้นจิตถึงกระบี่ถึงเกรงว่ามีสาเหตุเคลือบแฝง ลีอุงที่ด้านข้างอดกล่าวไม่ได้ ท่านผู้เฒ่าเห็นว่าปกติปึงคงจื้อมีพลังฝีมือเหนือกว่าตัวซือเจ๊ข้าพเจ้าหรือ เราล่วงรู้เพลงกระบี่ของน้องแซ่ปึงเป็นอย่างดีนับตามพลังฝีมือต่อให้ลีโคเนียสอดมือเข้าไปช่วยเหลืออีกแรงหนึ่งก็ไม่อาจเอาชัยน้องแซ่ปึงลีอุงคล้ายไม่เชื่อกล่าวว่าท่านผู้เฒ่าไม่รู้สึกยกยอปึงคงจื้อไปหรืออาเซียวเพียแค่หัวเราะสอดคำขึ้นท่านไม่เชื่อหรือไร ข้าพเจ้าไม่ยอมเชื่อถือจริงท่านหากไม่เชื่อรอจนนางเซียนดอกบัวร่อแร่ขับขันลองสอดมือเข้าไปผนึกกำลังดูลี่อุงลังเลเล็กน้อยจึงกล่าวอันคงจื้อหากแม้ปึงคงจื้อเพลียงพล้ำเสียทีแก่อาวุธลับของเราเล่า อันเซียวเพียใจหายวูบคำนึงขึ้นใช่แล้วเรากลับไม่ทันฉุกคิดว่าพวกนางยังมีอาวุธลับดังนั้นลังเลไม่ตอบคำปานได้ยินมือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า น้องแซ่อานท่านเคยเห็นเพลงกระบี่ของน้องแซ่ปึงหรือไม่ อันเซียวเพียสายหน้ากล่าวว่า ไม่เคยเห็นอย่างถ่องแท้มาก่อนมือปีศาจทะเลทรายเคยเห็นปึงซองยี่ต่อสู้กับลิวมี่เนี้ยกับตาจึงกล่าว เพลงกระบี่น้องแซ่ปึงพอได้รำใช้ออกอย่าว่าแต่อาวุธลับต่อให้สายฝนก็ไม่อาจสาดซัดเข้าไป หมายความว่าปึงเฮียไม่เกรงกลัวอาวุธลับของพวกนางหรือ ย่อมไม่กลัวอันเซียวเพียกวาดตามาอย่างลี่อุงกล่าวว่าโกเนียได้ยินแล้วกระมังลี่อุงกล่าวว่าได้ยินแล้วเพียงแต่เพียงแต่อันใดหรือเพียงแต่อาวุธลับของข้าพเจ้าผิดธรรมดานอกจากเข็มเงินอาบยาพิษยังมีอาวุธลับร้ายกาจอีกชนิดหนึ่งต่อให้ปึงคงจื้อมีเพลงกระบี่สูงเยี่ยมก็ไม่อาจต้านรับได้อันเซียวเพียร้อนรุ่มใจขึ้นมากล่าวว่า อาวุธลับใดหรือ ลี่อุงฉุกคิดขึ้นอาวุธลับนี้เป็นความลับของสำนักอาจารย์ไหนเลยบอกต่อคนภายนอกได้หากรู้ถึงหูซือแปะเราไม่อาจมีชีวิตรอดแน่นอน อันเซียวเพียเห็นนางไม่ตอบคำจึงกล่าว โกเนียไฉนไม่กล่าววาจาหรือลี่อุงเงยหน้าขึ้นเห็นอันเซียวเพียจ้องมองนางเขม็งนิ่ง หัวใจถึงกับว่าวิวกล่าวว่าข้าพเจ้ามีความลำบากยากจะกล่าว ท่านไม่ยอมบอกจริงๆหรือลี่อุงเห็นสีหน้าร้อนรุ่มของอันเซียวเพีย มิทราบเพราะเหตุใดกลับไม่อาจหักใจปฏิเสธลังเลเล็กน้อยจึงกล่าว ข้าพเจ้าหากบอกออกไปคงจื้อไม่อาจบอกต่อผู้อื่นอันเซียวเพียกล่าวว่าย่อมแน่นอนหยุดเล็กน้อยจึงกล่าวกับมือปีศาจทะเลทรายว่า ซ่งเหลาท่านก็ไม่อาจบอกต่อผู้อื่นมือปีศาจทะเลทรายกล่าวว่า เราย่อมไม่บอกเพียงแต่ลี่อุงถามว่าเพียงแต่อันใด เราไม่บอกต่อผู้อื่นแต่กับน้องแซ่ปึงต้องอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ ลี่อุงส่งเสียงดังอืมกล่าวว่า พวกท่านต้องกำชับปึงกงจื้ออย่าได้บอกต่อผู้อื่นอันเซียวเพียกล่าวว่าตกลงโกเนรีบอกมาเถอะลี่อุงเงียบงันเล็กน้อยจึงกล่าว อาวุธลับของสำนักอาจารย์เหล่านี้เป็นไฟพิษชนิดหนึ่ง มือปีศาจทะเลทรายอุทานว่า เป็นอาวุธไฟมีพิษหรือมีผิด มือปีศาจทะเลทรายขมวดคิ้วกล่าวว่า ฟังจากปากคำโกเนี่ยอาวุธไฟนั้นคงชั่วร้ายยิ่งอาวุธลับนี้พอใช้ออกในรัศมีสองวาล้วนมอดไหม้ หมอกพิษอบอวนทั่วรัศมีสามวาย่อมร้ายกาจยิ่ง มือปีศาจทะเลทรายใจหายวาบอันเสียเพียถึงกับหน้าแปรเปลี่ยนไป ทั้งสองคิดไม่ถึงว่าสุรางอสูรสามารถประดิษฐ์อาวุธไฟชั่วร้ายเช่นนี้ ยามกระทันหันนึกหาวิธีรับมือไม่ได้ลีอุงเห็นสีหน้าร้อนรุ่มหล่นหลาของอันเซียวเพียจึงกล่าวเสริมขึ้น กงจื้อเรียกหวยซิ่งจูลูกกลมอักขีของซือแปะเราแม้ร้ายกาจแต่มีจำนวนไม่มากนะเพียงสี่ลูกเท่านั้น อันเซียวเพียโพร่งว่า มีเพียงสี่ลูกเหรอถูกแล้วซือแปะเรายึดถือวัตถุนี้เป็นเช่นของวิเศษหากไม่ถึงกราคับขันไม่ยอมใช้ออกโดยพละการอันเซียวเพียคลายใจลงกล่าวว่าท่านมีหรือไม่ไม่มีแต่ตัวซื้อเจ๊ข้าพเจ้ารับมอบมาลูกหนึ่งอีกสามลูกเล่าซื้อแปะเราเก็บรักษาไว้ เมื่อพิเศษทะเลทรายพลันกล่าวว่าฟังจากปากคำโคเนียลูกโคมอัคคีมีอานุภาพร้ายแรงท่านต้องตักเตือนซื้อเจ๊ท่าน เก็บรักษาไว้ให้ดี ลีอุงกล่าวว่าตัวซื้อเจ๊ยึดถือมันมีความสำคัญเท่าชีวิตแม้แต่ตอนหลับนอนยังซ่อนอยู่ในตัวเอี้ยม นางพอโพล่งคำตัวเอี้ยมออกไปค่อยฉุกคิดว่าฝ่ายตรงข้ามล้วนเป็นบุรุษต้องหน้าแดงวูบมือปีศาจทะเลทรายยิ้มพลางกล่าวว่า ใช่แล้ววัตถุล้ำค่าเช่นนี้สมควรซุกซ่อนให้ดี อันเซียวเพียวรู้สึกมือปีศาจทะเลทรายออกจากพร่ำพิไลไปจึงกล่าว ซ่งเหลาท่านออกจะยุ่งเกี่ยวเรื่องไร้สาระไปผู้อื่นซุกซ่อนมิชิดหรือไม่เกี่ยวข้องใดกับท่านหรือ มือปีศาจทะเลทรายกล่าวยิ้มแย้มใช่แล้วเราอายุสูงวัยจึงกล่าวเลอะเลือนวุ่นวาย เอ่ยถึงตอนนี้ส่งเสียงหัวเราะออกมาอันเซียวเพียและลีอุงล้วนถูกเสียงหัวเราะของมันก่อกวนจนมึนงงสงสัยอันเซียวเพียขบคิดอย่างว่องไว ดูจากสีหน้าลิงโลกลำพองของมันคล้ายปิติยินดีอันใดแต่ในยามกระทันหันมันมีเรื่องใดน่าปิติยินดีหรือขบคิดถึงตอนนี้พันปังเกิดปฏิภาณวูบอุทานว่าใช่แล้วลีอุงถามโพล่งว่าคงจื้อเป็นไรหรืออันเซียวเพียแทบโพล่งขำส่งเหลาที่ขโมยลูกกลมอัคคีของพวกท่าน ออกไป ดีที่นางมีไหวพริบปราดเปรียวเปลี่ยนไปกล่าวว่า ข้าเจ้านึกถึงเคล็ดความกระบี่ของปึงเฮียอาจสามารถสยบลูกกลมอัคคีจึงร้องโพล่งออกมา เพลงกระบี่ของปึงกงจื้อสามารถสยบลูกกลมอัคคีจริงๆหรือ อันซื่อเพียความจริงกล่าวเหลวไหลเมื่อถูกซักถามจึงกล่าวอย่างเป็นจริงเป็นจัง ย่อมสามารถแต่ปึงเฮียที่แท้จะใช้กระบวนท่าใดเราไม่กล้าระบุแทนเขา กงจื้อไม่ใช่ไม่ทราบหากแต่ไม่ยอมบอกต่อข้าพเจ้า อันซื่อเพียตอนนี้เพียงคิดกลมเกลื่อนคำพูดที่นางพลั้งปากออกไป ดังนั้นน้ำเสียงอ่อนโยนยิ่งกล่าวว่า ย่อมไม่ข้าพเจ้าหากทราบแม้ไม่ยอมบอกต่อผู้อื่น ก็ไม่อาจปกปิดอำพรางท่าน ลี่อุงหวั่นไหวใจขึ้นมา ชไมมองอ่านเสื้อเพียขณะจะซักถามสืบต่อรับฟังถ้อยคำอ่อนโยนจากฝ่ายตรงข้ามพันได้ยินมือปีศาจทะเลทรายร้องว่า น้องแซ่อันเพลงกระบี่น้องแซ่ปึงผิดแผกไปแล้ว อันเสื้อเพียฉกฉวยโอกาสเบือนหน้าไปกล่าวว่า ผิดแผกอย่างไรหรือมันเปลี่ยนจากรับเป็นลุกแล้ว จริงดังที่ว่าปึงซองนี้ไม่ตั้งรับเช่นเมื่อครู่อีกชิงเป็นฝ่ายรุก อึดใจเดียวจู่โจมสามกระบี่ สามกระบี่นี้แยกย้ายจู่โจมจากทิศทางที่ไม่ละไม้เหมือนสภาวะกระบี่รวดเร็วว่องไวลี้อุงชมดูจนแทบอุทานออกมา ที่แท้กระบวนท่าทั้งสามเป็นเพลงกระบี่ของสุรางอสูรมิทราบปึงซองงี้ไฉนใช้ได้อย่างคล่องแคล่วจัดเจนป่านนี้ลี่อุงร้องโพร่งอย่างลืมตัวปึงกงจื้อไฉนรู้จักเพลงกระบี่ของสำนักอาจารย์เราหรือ เห็นนางเซียนดอกบัวถูกสามกระบี่ไหวของปึงซองงี้รุกไล่มือไม้ปั่นป่วนเป็นพลวันถอยกรูดกรูดไปห้าก้าวค่อยรอดพ้นได้ร้องโพว่า ปึงกงจื้อนี่เป็นเพลงกระบี่อันใดเขาเจ้ารู้สึกคุ้นตายิ่ง ปึงซองงี้พอลุกไล่สามกระบี่ก็ไม่ลุกไล่ซ้ำเติมขวางกระบี่เนื้ออกกล่าวมอ เป็นเทียนม้อเกียมเพลงกระบี่นางอสูร พวกท่านไม่เคยได้ยินมาหรือ แท้ที่จริงเพลงกระบี่ของสุรางอสูรขนานนามซั่วหวยเกียมเพลงกระบี่โปรยบุปผาปึงซองนี้เนื่องเพราะไม่ทราบจึงเรียกเป็นเพลงกระบี่นางอสูร สตรีทั้งสองพอฝางต้องงงงานวูบมือปีศาจทะเลทรายพันหัวเราะฮ่าฮ่ากล่าวว่าใช่แล้วเพลงกระบี่นี้คือเพลงกระบี่นางอสูรมุ่งสะกดข่มพวกท่านโดยเฉพาะ อึ้งโกนี้ต้องระวังเป็นพิเศษ นางเซียนดอกบัวอึ้งมั่งอ้อโทสะพุ่งขึ้น ตวัดกระบี่จู่โจมใส่ปึงซองยี่ครา ปึงซองนี้เลิกคิ้วเรียวงามสะบัดกระบี่ดังขวับขวับใช้ติดต่อกันสองกระบี่ นางเซียนดอกบัวคราครั้งนี้เห็นชะตาถอยปราดไปด้านหลังร้องว่า หยุดมือปึงซองนี้ร่างกระบี่กลับกล่าวว่า โกเนียมีคำแนะนำใดจะสั่งสอนหรือ ท่านใช้เพลงกระบี่ใดเป็นผู้ใดถ่ายทอดแก่ท่านหรือปึงซองนี้ล่อผัวร่อในใจปากกล่าวว่า ข้าพเจ้าบอกแล้วว่านี่คือเพลงกระบี่นางอสูรเพียงแต่ พรานหัวเราะฮ่าฮ่าเอ่ยสืบต่อ แต่เป็นผู้ใดถ่ายทอดให้ยังคงอย่าได้บอกออกไป เพราะเหตุใดหรือ ปึงซองยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่าแม้บอกออกไปคนนี้ก็ไม่อาจทำอย่างไรมันได้ข้าพเจ้าไม่เชื่อปึงซองยิ้มอย่างสง่างามพันยกกระบี่แทงเฉียงเฉียงปากกล่าวว่า โกเนียรู้จักกระบวนท่านี้หรือไม่ นี่เป็นท่าที่ยี่สิบของซัวฮวยเกียมเพลงกระบี่โปรยบุผาของภาคเรา นามห้างตึ้งง่วยเอี้ยเงาจันทร์ริมบึงเย็น ปึงซองนี้ฉุกคิดขึ้น ที่แท้เพลงกระบี่ของสุรางอสูรเรียกว่าเพลงกระบี่โปรยบุผา มีหน้าเล่าทุกกระบี่พอใช้ออกมีลักษณะพิ้วล่อง ขณะครุ่นคิดกล่าวว่า เพลงกระบี่นี้นามเงาจันทร์ริมบึงเย็นจริงเพียงแต่จัดอยู่ในท่า ยี่สิบสองของเพลงกระบี่นางอสูรเกรงว่าโกเนียจำผิดแล้ว ตนกล่าวอย่างแคล่วคล่องไม่ติดขัดนางเซียนดอกบัวกลับงงงานวูบลี่องพันกล่าวว่าตัวซื้อเจ๊พวกเราหลงกลปึงกงจื้อแล้ว นางเซียนดอกบัวขมวดคิ้วกล่าวว่า หลงกลอันใดหรือนี่เป็นเพลงกระบี่โปรยบุผาชัดๆปึงกงจื้อยืนกรานบอกว่าไม่ใช่เกรงว่า เออถึงตอนนี้พันกล้ำกลืนวาจาไว้ นางเซียนดอกบัวกล่าวว่าเกรงว่าอันใดหรือ เกรงว่าเป็นตัวซือเจ้ถ่ายทอดเพลงกระบี่ชุดนี้ต่อมันนางเซียนดอกบัวหน้าแปรเปลี่ยนไปโพร่งว่า อุงม่วยวาจานี้กล่าวเริ่มจากที่ใดหรือ ผู้น้องเห็นว่าปึงกงจื้อเรียนเพลงกระบี่โปรยบุผาจากท่านนางเซียนดอกบัวร้องดังๆบอกเป็นไปได้อย่างไรเราไม่เคยพบหน้าปึงกงจื้อไหนเลยถ่ายทอดเพลงกระบี่แก่มันได้ นางก้มศีรษะครุ่นคิดพลันหัวเราะคิกออกมา กล่าวว่า เราเข้าใจแล้วลี่อุงถามว่าตัวซือเจ๊เข้าใจอันใดหรือคนถ่ายทอดเพลงกระบี่หาใช่เราหากแต่เป็นท่าน ลี่อุงใจหายว่าอุทานว่าตัวซือเจ๊ไฉนบังเกิดความคิดเช่นนี้ผู้น้องสนทนากับปึงคงจื้อเมื่อกี่คำไหนเลยถ่ายทอดเพลงกระบี่แก่เขาได้ นางเซียนดอกบัวฮุดแค่นหัวเราะกล่าวว่า อย่างนั้นเราเล่าท่านก็เห็นกับตาว่าเราสนทนาว่ากล่าวกับปึงคงจื้อไม่กี่คำ ลี่องงงานวูบกล่าวว่านั่นก็ประหลาดแท้อันเสื้อเพชรพันศอกคำขึ้น ลีโกเนียเพลงกระบี่ชุดนี้เป็นตัวซื้อเจ๊ท่านถ่ายทอดให้ลี่องขมวดคิ้วกล่าวว่าอันคงจื้อเขาเจ้าขบคิดไม่เข้าใจ อันเสื้อเพี้ยวกล่าวว่า นี่ไม่มีอันใดต้องขบคิดเมื่อครู่ตัวซื้อเจ๊ท่านใช้เพลงกระบี่โปรยบุผาลงมือต่อปึงเฮียในความเห็นของเรานางคงลอบอาศัยโอกาสนี้ถ่ายทอดเพลงกระบี่โปรยบุผาต่อปึงเฮีย นางดูออกว่าเพลงกระบี่โปรยบุผาเป็นไม้ตายของสุรางอสูรหากไม่ใช่ศิษย์สุรางอสูร ไม่สามารถฝึกปรือ ดังนั้นเดินนี้ทั้งสองไม่กล้ารับผิดชอบ คิดผลักไสภาระแก่อีกฝ่ายหนึ่ง จึงกระตุ้นลี่อุงเปิดโปงข้อเท็จจริงลี่อุงก็ฉุกคิดถึงความนี้ เพียงแต่ไม่มั่นใจพอฟังวาจาอันเสี้ยเพี้ย บังเกิดกำลังขวัญเพิ่มพูนร้องดังๆว่า ตัวซือเจ๊ผู้น้องทราบว่าปึงกงจื้อเรียนเพลงกระบี่ชุดนี้ได้อย่างไรแล้ว นางเซียนดอกบัวกล่าวว่าเป็นท่านลอบถ่ายทอดต่อมันใช่หรือไม่ ยามนั้นปึงซองยี่ยืนกุมกระบี่จับจ้องมองดรุณีทั้งสองหากล้างอุบายลอบหัวเราะในใจ ลี่อุงสายหน้ากล่าวว่า ไม่ใช่หากแต่เป็นตัวซือเจ๊ถ่ายทอดต่อมันนางเซียนดอกบัวแค่นหัวเราะกล่าวว่า วิเศษแท้อุงม่วยรู้จักบ่ายเบียงแก้ตัวด้วยหรือเกรงว่าพอพบพานซื้อแปะไม่อนุญาตท่านบ่ายเบียงได้ลี่อุงแย้มยิ้มอย่างอ่อนหวานกล่าวว่าตัวซือเจ๊เกรงว่าท่านลืมนึกถึงเรื่องหนึ่งเรื่องกันใดหรือเมื่อครู่ผู้น้องเห็นท่านใช้เพลงกระบี่โปรยบุปผาติดต่อกันสองเที่ยวสุดท้ายไม่อาจโค่นปึงคงจื้อพ่ายแพ้ แล้วนั่นมีความสัมพันธ์อันใดย่อมมีผู้ใดทราบว่าท่านไม่อาศัยโอกาสนี้ถ่ายทอดเพลงกระบี่โปรยบุปผาต่อปึงกงจื้อ นางเซียนดอกบัวหน้าเคร่งเครียดเย็นชาหลงกล่าวว่า อุงม่วยท่านกล่าวเหลวไหลเช่นนี้ไม่กลัวซือแปะลงโทษหรือผู้น้องบอกความจริงต่อให้บอกต่อซือแปะก็หาเป็นไรไม่เฮ้อท่านกล่าวเช่นนี้สมควรมีหลักฐานจึงถูกต้อง ปึงซองยี่สอดคำขึ้นลีโกเนียกล่าวถูกต้องข้าพเจ้าจะยืนยันวาจาของนางเอง พันสะบัดกระบี่จู่โจมออกอีกคราเอ่ยสืบต่อ โกเนียรู้จักกระบวนท่านี้หรือไม่นางเซียนดอกบัวบิดเอวถอยเป็นหนึ่งก้าวโพล่งว่า นี่เป็นท่าที่สามสิบเก้าในเพลงกระบี่โปรยบุปผาน้ำหวยแง่แจหุยจันบุปผาประจันประกาย ปึงซองยิ้มยิ้มพลางกล่าวว่าแต่ในเพลงกระบี่นางอสูรกระบวนท่านี้จัดอยู่ท่าที่สิบเอ็ด นางเซียนดอกบัวงานผู้กล่าวว่าเพลงกระบี่ของท่านเรียกว่าเพลงกระบี่นางอสูรจริงๆหรือ นางเห็นเพลงกระบี่ที่ปึงซองนี้ใช้ออกเป็นเพลงกระบี่โปรยบุปผาของสำนักอาจารย์ชัดๆฝ่ายตรงข้ามกลับบอกว่าเป็นเพลงกระบี่นางอสูรอย่างกระทันหันนางถูกก่อกวนจนมึนงงสงสัยแล้วปึงซองนี้โผล่ศีรษะกล่าวว่า มีผิดโกเนียไม่เชื่อหรือนางเซียนดอกบัวย่อมไม่เชื่อกล่าวว่า กงจื้อเพลงกระบี่นางอสูรของท่านมีทั้งสิ้นกี่กระบวนท่าหรือ ประมาณห้าสิบกระบวนท่าท่านสามารถได้ลำออกมาให้พระเจ้าชมดูเป็นขวัญตาหรือไม่ปึงซองยิ้มพลางกล่าวว่า ก็ได้แต่พระเจ้าจะใช้ย้อนกลับจากกระบวนท่าหลัง ทวนมายังกระบวนท่าแรกขยับกระบี่แล้วเสือกแทงออกปากกล่าวว่าพวกท่านคอยดูด้วยในเสียงว่ากล่าวเริ่มไล่ลำเพลงกระบี่ นางเซียนดอกบัวลี่อุงชมดูจนใจสะท้านบ่อนไหว ยืนตะลึงลางกับที่ นี่ไหนเลยเป็นเพลงกระบี่นางอสูรทุกท่าเพลงเป็นเพลงกระบี่โปรยบุปผาของสำนักอาจารย์ชัดๆหากแม้เป็นไปตามคำบอกของปึงสองอี้เพลงกระบี่นางอสูรชุดนี้ใช้ย้อนทวนไม่ใช่หมายความว่าใช้เพลงกระบี่โปรยบุปผาย้อนทวนหลอกหรือ โดยดีทั้งสองยิ่งชมดูยิ่งหวั่นไหว ใบหน้านางเซียนดอกบัวถึงกับปรากฏเหงื่อการไหลซึม